สวัสดี
มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าอย่างไอ้โจ้เนี่ย มันดูแล มันเป็นผู้นำหน่วยมันเป็นผู้กำกับก็คือมันเป็นผู้นำสถานีตำรวจคือพูดง่ายๆสถานีตำรวจที่นครสวรรค์มันใหญ่สุดถูกป่ะ ถ้ามันใหญ่สุดมันได้ดูแลลูกน้องได้ดี ลูกน้องทุกคนรักใคร่ นะครับ จะไม่เกิดเหตุการณ์นี้เลยจะไม่ปรากฏภาพหรือคลิป แบบนี้ออกมาโดยเด็ดขาด
อืม
อืมแต่คนที่เขาส่งมาเขาบอกว่าเป็นตำรวจน้ำดีนะส่งมา
คือ ผมจะบอกให้น้ำดีน้ำไม่ดีมันไม่ใช่หรอกครับ มันจริงๆเนี่ยมันมีความขัดแย้งกันในโรงพัก ลักษณะเหมือนกับสมัยก่อนเลย คือไอ้โจ้เนี่ยคงเข้าไปแล้วคงจะเข้าไปเคลียร์ตั๋วใหม่ พอไปเคลียร์ตั๋วใหม่ก็ไปทับคนเก่า
อืม
หรือระบบใหม่ อยากจะเดินเก็บใหม่อยากจะเอาตัวเลขใหม่
อืม
เพราะตำรวจเนี่ยจะเติบโตไม่ได้เลยจะมาอยู่ในตำแหน่งสำคัญสำคัญไม่ได้ในพื้นที่ทองคำไม่ได้มันอยู่ที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ ไม่ใช่พรหมพิราม
อืม
นครสวรรค์เมืองเนี่ยโอ้โหพื้นที่ทองคำ บ่อนเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่และในช่วงนี้ก็อย่างที่ทราบแหละครับมันไม่มีรายได้ ตำรวจไม่มีรายได้อะไรเลยบ่อนเปิดได้ไหมโควิด
ไม่ได้
ก็บ่อนก็เปิดไม่ได้รายได้ตำรวจก็ไม่มีผับเปิดได้ไหม
ไม่ได้
เทคผับเทคปับบาร์เปิดไม่ได้รายได้ตำรวจไม่มี ที่มันมีจริงๆก็คือยานี่แหละครับ
อืม
ยานี่แหละครับตัวดีเลยแหละครับ ดังนั้น ไอ้โจ้เนี่ยด้วยความที่มันมีต้นทุน ต้นทุนของมันก็คือว่าหนึ่ง หน้าเป็นนักเรียนนายร้อย เป็นนายตำรวจหนุ่ม รู้จักทำมาหากิน อ้างความร่ำรวยมีรถหรู เมื่อมาที่เมืองนครสวรรค์ ก็จะจัดการเปลี่ยนตั๋วใหม่ ไปขัดขากับคนเก่า
อืม
คนเก่าเชื่อผมเถอะครับมันมีความขัดแย้งกันในหน่วยงานก็คือในโรงพักนี่แหละครับไอ้คลิปนี้มันถึงจะหลุดออกมาได้มันไม่ใช่ว่าบอกว่าเออมาขอความเป็นธรรมในผมจะโดนฆ่าอะไรอย่างนั้นนี้ จริงๆเนี่ยถ้าไล่ความสำคัญเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าระดับโรงพักเนี่ยก็ต้องจัดสรรแบ่งปันระบบเงินอะไรต่างๆไปดูแลผู้ใหญ่ ไอ้โจ้มันอยากเติบโตมันก็ต้องทำแบบนี้ นี่ ไอเอาเอาถุงคลุม นะครับอ่าแล้วก็รัดแล้วก็รีด ถามว่า ในยุคสมัยเนี้ย มันยังทำอย่างนี้ได้เลย และที่เกิดเหตุเนี่ย มันโรงพักใจกลางเมืองนะครับ เหตุเกิดที่สน.เมืองนครสวรรค์
สภเมืองครับ
สภ.เมืองนครสวรรค์ นี่นครสวรรค์นะครับ เพราะฉะนั้นนะถือว่าเป็นโรงพักใหญ่ และการกระทำเนี่ยถ้าเกิดถ้าไม่มีใครเห็นอ้าวถ้าผมบอกไม่มีคลิปนี้ อ้าวแล้วต้องต้องเถียงกันแล้วล่ะไอ้นี่ตายโอ้ยมัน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 เสพยา อ่ามันหัวใจวายตาย
ครับ
ใช่ไหม แต่เนื่องจากคลิปเนี่ยมันเป็นหลักฐานเป็นประจักษ์พยานที่ชัดเจนที่สุด การกระทำของไอ้โจ้และพวกเนี่ยก็เข้าข่ายว่าฆ่าคนตายโดยเจตนา
อืม
มันเจตนาเลยจะไปอ้างว่ามันเที่ยวนี้จะมีข่าวแล้วนะเอ้ยคุมเพื่อจะรีดยาอ่าแรกๆรีดเงินตอนนี้กลายเป็นรีดยาละอ่านะ รีดยาไล่ผู้ที่ยืนอยู่เนี่ยถามว่ามันให้ความช่วยเหลือไหมแล้วที่มาร้องบอกว่าผู้บังคับบัญชาสั่ง นะถ้าสั่งมันไปตายนี่มันจะมองไปตายไหม
อืม
มันไม่ใช่ครับผู้บังคับบัญชาสั่งถ้าเกิดมันผิดจะกักเวรกักยามโอ้ยเลือกเอาเถอะกักเวรกักยามดีกว่าโดนคดีฆาตกรรม เพราะการยืนดูเนี่ยก็เท่ากับร่วมด้วย
ครับ
เป็นการร่วมมือด้วยแหละครับยืนจับขาให้ยืนยืดเอากุญแจใส่ การกระทำแบบนี้มันผิดกฎหมายโดยชัดเจนแล้วมันขับอายขายหน้ากันไปไม่ใช่เฉพาะ ตำรวจมันไปถึงประเทศไทยที่ญี่ปุ่นเกาหลีก็เอาข่าวไปลงนะตำรวจไทยเป็นอย่างนี้เอาคุมถุงเหมือนหนังไอ้เรื่องนั้นอะนาโคสอะ
อืม
ดูเปล่าเรื่องยาเสพติดใน Netflix อะที่เวลามันจะรีดใครเนี่ยมันก็เอาถุงคุมแล้วก็รัดเอาไว้ให้หายใจไม่ออกเป็นการทรมาน
อืม ครับ อืม
ถามว่าอย่างนี้ทรมานไหมทรมานเพราะตายเนี่ยมันยังเอื้อกเอื้อกเอื้อกร้องเนี่ย เหมือนกับรัดคอหมูอะ
อืม
ร้อง แล้วถามว่าคุณตั้งใจจะทำแบบนี้ไหมแหมถ้าผมให้ผมเดานะ ก็คงไม่ตั้งใจหรอกกะว่าจะรีดแต่พอดีพลั้งมือไป
อืม
พลั้งมือไปเพราะเหตุที่มันทำเนี่ยมันทำบนสอนอ
ครับ
และไอ้ลูกไอ้คลิปที่หลุดออกมาเนี่ยไม่ใช่เป็นคลิปถ่ายจากกล้องถ่ายจากมือถือมันเป็นกล้องวงจรปิด
อืม
การดูกล้องวงจรปิดได้เนี่ยมันจะเป็นตาหมูตาหมามันก็ต้องเป็นตำรวจ
ใช่ครับ
อ่าและตำรวจที่จะเอามาเปิดเปิดเผยเนี่ยมันก็ต้องเป็นตำรวจที่เขาคิดว่าเออ มันคงต้องการจะถล่มไอ้โจ้
กลับมาที่ความขัดแย้งภายในสนที่ในภายในสภที่คุณชูวิทย์พูด
อืม ภายในสภ ครับ
เรื่องอะไรที่ทำให้ตำรวจในสภเดียวกันขัดแย้งกันครับ
ครับ ก็เรื่องเงินแหละครับเรื่องเงินแน่นอนในสมัยก่อนเนี่ยการจ่ายเงินซองพวกนี้เนี่ยนะอ่าเป็นว่าธุรกิจสีเทานะยังไม่ใช่ธุรกิจสีดำแบบยาเสพติดก็จะจ่ายตั้งแต่ร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกนะอย่างผมจ่ายร้อยตรีห้าร้อยร้อยโทพันหนึ่งร้อยเอกพันห้าถ้าเป็นสารวัตรห้าพัน
อืม
มีธุรการปราบปรามนะจราจรอ่าสืบสวนสอบสวน
อืม
ครบหมดฮะแล้วยังมีกองกลางด้วย
อืม
กองกลางโรงพักไว้สำหรับจ่ายพวกค่าน้ำมันค่ากาแฟค่าใช้จ่ายต่างๆจีปาถะ
ได้ครบทุกคน
ได้ครบทุกคนอย่างนี้ happy แต่ไอ้โจ้มาเนี่ยมันจัดการเปลี่ยนระบบคือเอาทุกอย่างมาอยู่กับตัวมันเอง
ครับ อืม
อื
อ่าทุกคนมาส่งมาตัวมาแล้วมันเป็นคนจัดสรรถ้าอย่างเงี้ยลูกน้องกินเข็นผักเข็นหญ้ากินเพราะอะไรพอมันได้ยอดสมมุติแล้วกันว่าแสนหนึ่ง
ครับ
หรือสองแสนหรือห้าแสน มันจะให้ลูกน้องสักห้าพัน หมื่นหนึ่ง อ่ะแล้วลูกน้องจะได้อะไรแต่เดิมเนี่ยมันได้ตรงเขาเอาซองมาให้ตรงเลยแต่ละคนแต่ละคนได้กันคนละสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นถูกไหมแต่ตอนนี้มันเอาไปคนเดียวเพราะความที่มันเป็นผู้นำหน่วยการเป็นผู้นำหน่วยเนี่ยสำคัญมากต้องได้ใจลูกน้องคือตำรวจเนี่ยพอเจ็บยาจับยาจับยามากๆเข้าผมถามนิดนึงเถอะครับ
อืม ใช่ครับ อืม ครับ
คุณคิดว่าจับหมดไหม
ไม่หมด
ไม่ครับ
จับไม่มีหมดถูกไหมสมัยก่อนนี่โอ้ยห้าแสนเม็ดก็เยอะแล้วล้านเม็ดเดี๋ยวนี้สิบล้านเม็ดยี่สิบล้านเม็ด
ไม่มีครับ สิบล้านเม็ดใช่ ใช่ครับ
ไอ้โอ้โหยี่สิบโลสามสิบโลเมื่อจับไม่หมดแล้วก็จะทำยังไงก็สู้งั้นกูเอาเงินด้วยเลย
นี่มาเป็นตัน อืม
คำตอบมันอย่างนี้แล้วก็อย่างนั้นจับไม่มีทางหมดกูก็เอาเงินด้วยดังนั้นตอนแรกๆมาเนี่ยมีอุดมการณ์ แต่ตอนหลังเนี่ย
อืม
ก็ได้เงินด้วย
อืม
อันไหนเป็นรายใหญ่ กูก็จับโชว์ผลงานกูได้ผลงาน
อืม
นะกูจะเห็นได้เรื่อยประเภทร้อยสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรจับท้ายซอยไปปล่อยปากซอย อ่า
อืม
นะได้เงินซะหน่อยนึงก็อ่ะมึงก็ไป หรือว่าถ้าเกิดลายขึ้นมาอย่างไอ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 เด็กคนเนี้ย นะอ่ามันก็เป็น มือที่ขายยาส่งต่อยาเป็นเอเย่น จริงๆเนี่ยนะ คุณไม่ควรทำอย่างนั้นจากยศพันตำรวจเอก พันตำรวจเอกที่มีอนาคต ตำรวจที่มีอนาคตอ่ะพันตำรวจเอกแล้วนี่มันเป็น
ครับ
มันเป็นตรงไหนก็คุณดูรถมันสิ
อืม
คุณดูมันใช้ชีวิตสิ
อืม
คุณดูว่ามันมาอยู่ที่อำเภอเมืองเนี่ยมาได้ยังไงโรงพักเนี่ยเมืองอ่ะนครสวรรค์เนี่ย มันเป็นแล้วถ้าเกิดคุณดูแล้วกันว่าไอ้พันตำรวจเอกไอ้โจ้เนี่ยไอ้ผู้กำกับโจ้เนี่ยต่อไปมันจะขึ้นเป็นอะไร
รองผู้การใช่
รองผู้การ อ่าต่อไปมันก็ต้องเป็นผู้การ
ผู้การติดในพล
อ่ามันเป็นนายพลต่อไปมันเป็นผู้การมันก็เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการรองผู้บัญชาการเติบโตเข้าไปอีก
ครับ
และบุคคลอย่างนี้แหละครับตำรวจแบบนี้แหละที่มันโตเร็ว
อืม
ผมเชื่อว่าไอเนี่ยมันโตที่โตเร็วในรุ่นด้วยอ่า
โตเร็ว
เพราะมันเป็นบุคลิกตำรวจมันจะดูไม่ยากหรอกครับถ้าบื้อบื้อตู้ตู้เนี่ยมันก็จะ ไม่โตแต่อันนี้รู้จักดูแลผู้ใหญ่รู้จักเข้าหาคนโน้นเข้าหาคนนี้ไปจีบคนที่ผู้หญิงที่มีสัมพันธ์มีแบบว่ามีใครเป็นใหญ่เป็นโตนะมันเอาหมด
อืม ครับ
เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติที่ทำแต่ไอ้ที่มันทำแล้วมันมันถึงขนาดเอาถุงคลุมแต่ตอนนี้ก็จะมาอ้างแล้วว่าเป็นอะไร รีดเรื่องยารีดว่าทำความดีว่ารีดยามัน
รีดยา ครับ
ขยายผล
อ่าจะขยายผลเรื่องยา
อืม
ถ้ามึงขยายผลเรื่องยามึงทำถึงขนาดนี้นะ มันไม่ไหวแล้ว
อืม
คุณเข้าใจไหมว่าถ้าเกิดเป็นเมืองนอกเมืองนาเนี่ยวิธีการของคุณเนี่ยมันผิด
ครับ
วิธีการคุณมันผิดกระบวนการมันผิดหมด
อืม
เพราะถ้ากับคุณเอาชีวิตนะ คุมเขาจะฆ่าเขาเพื่อเขาก็ต้องยอมรับสารภาพเสร็จแล้วไปขึ้นศาลเขาก็บอกเขาโดนบังคับขู่เข็นโดนรีดโดนรัดคุณก็จะต้องสู้ว่าอ้าวไม่ได้ทำ
อืม
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะไร เอาเงินมา
อืม
อ่าเอาเงินมาดีกว่า มึงเอาเงินมาสองล้านสามล้านนะอ่า และไอ้พวกยาเสพติดนี่จะบอกให้พวกนี้มันเก็บเงินสดอยู่แล้ว
อืม
ใช่
พวกนี้มันเก็บเงินสดอยู่แล้ว
อืม
มันไม่มีหรอกครับที่จะฝากธนาคาร
ใช่ครับ
ดังนั้นพวกต่างๆเหล่านี้มันจะฝังเงินสดเก็บไว้มึงเก็บไว้ที่ไหน
อืม
เงินมันจะเก็บไว้ที่ไหน
อืม
ไอ้เก็บเก็บไว้ที่ไหนอย่างเงี้ย
อืม
มึงบอกมาทีนี้ลูกน้อง ถามว่าได้ห้ามไหม โอ๊ยนายครับอย่านายนายอย่าทำเลยครับอ่าเดี๋ยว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  หรือไม่กลับกันไอ้โจ้มันต้องบอกเขา ลูกน้องทำมันก็ต้องบอกว่าเฮ้ยอย่าทำอย่าทำอย่าทำเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาผิดกฎหมาย
อืม
ไม่มีเลยครับมา ถลกแขนเสื้อกูทำเอง
อืม
กูทำเอง
อืม
กูถามมึงหน่อยมึงบ้าป่ะมึงเป็นระดับผู้กำกับนะ
อืม
ทีนี้ทำไมอ่ะไอ้คลิปยังหลุดมามันหลุดมาก็เพราะมันทะเลาะกันในโรงพัก
อืม อืม
ง่ายๆสั้นๆเลยอย่าไป เชื่ออะไรดราม่าที่จะมาโอ้ยร้องขอชีวิตนะอ่าช่วยผมด้วยไม่มีหรอกครับผมดูแล้วเลยเลยไอ้โรงพักเนี้ยมันทะเลาะกันภายในโรงพักทะเลาะกันมันจะล้มไอ้โจ้
อืม อืม อืม
ไอ้โจ้เนี่ยเลี้ยงลูกน้องไม่ดีเอาสั้นๆง่ายๆดีกว่าถ้าเลี้ยงลูกน้องดีคลิปนี้ไม่หลุดมา
อืม อืม
อันนี้คือประการแรก ประการที่สอง ไอ้โจ้ทำอย่างนี้จนเป็นนิสัย
อืม
กูทำเอง มึงจะอารมณ์ร้ายมึงจะอารมณ์เหี้ยยังไง
อืม
ถ้าเกิดสั่งลูกน้องไอ้ลูกน้องมึงมึงไปยิงไอ้นั่นดิ ถามหน่อยมึงกลัวผู้กำกับมึงเลยต้องไปทำให้ความเป็นธรรม
อืม
ความเป็นธรรมได้ยังไงถ้าเกิดมึงไม่ทำตามในสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ใช่ครับ
มึงทำไปเขาจะทำอะไรมึงได้อะ กักยามึงเหรออ่ะก็โอเคดีกว่ากูโดนข้อหาฆาตกรรม
อืม
ไอ้นี่สองแปดแปด สองแปดเก้าใช่ไหม
อืม
ประหารนะ
อืม
แล้วผมเชื่อว่าไอ้คดีอย่างเงี้ยไม่มีให้ประกันหรอกศาลไม่มีทางให้ประกัน
อืม
ท้ายสุดสู้ยังไงเนี่ยนะไอ้เนี่ยโดนตลอดชีวิต
อ่า
ไอ้นี่มันโง่ผมถามหน่อยเถอะไอ้โง่เวรกรรมมันตามสนองเนี่ยไอ้โจ้
ใช่
นะ
ใช่
ถ้ามึงไปทำเนี่ยมึงเลือกทำในโรงพักนะมึงทำได้ยังไงและกล้องที่ปรากฏในคลิปเนี่ยมันกล้อง ซี ซี ที วี ที่บันทึกอยู่ในโรงพัก
อืม
ดูพฤติกรรมลูกน้องอ่าอาจจะติดไว้ดูนู่นดูนี่
อ๋อไม่ได้มีคนแอบถ่าย
มันไม่ได้มีคนแอบถ่ายมันแอบถ่ายมันเป็นอย่างนี้ที่ไหนละภาพมันนิ่งนะนิ่งนะแบบนี้เลย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นโหลดมาจากกล้องวงจรปิดเซิร์ฟเวอร์
ครับ
อ๋อคนที่ดูแลเซิร์ฟเวอร์ก็ต้องเป็นตำรวจภายใน
ก็เป็นตำรวจภายในมันต้องมี
อืม
password
อืม
ใครจะไปดูได้ยังไงเลยตาบ้าตาบอไปไปเกิด ซี ซี ที วี ในโรงพักดูได้ยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องเข้าไปดูได้และมันก็ต้องก๊อปออกมาแล้วมันก็ต้องออกมาเปิดเผย
ครับ
คนอย่างไอ้โจ้เนี่ยถ้า ถ้าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นเนี่ย ผมก็เชื่อว่ามันเติบโตนะ โดยส่วนตัวผมผมเชื่อว่าไอ้นี่ไม่น่าจะรอด
ครับ
ไม่น่าจะรอดไปขึ้นศาลได้
อืม
เหตุผลของผมก็เพราะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับภาพลักษณ์
อืม
ครับ
ภาพลักษณ์ของตำรวจ
ภาพลักษณ์ของตำรวจภาพลักษณ์ของประเทศ
อืม
ผมก็เชื่อว่าอะไรอย่างเงี้ยบิ๊กตู่ก็ผมไม่ไหวมึง
ครับ
ทนดูไม่ไหวมึงต้องจับตัวมาให้ได้
ใช่ครับ
ไอ้นี่ก็รู้ว่าถ้ามันมาเมื่อไหร่เนี่ยมันต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในคุก
อืม
อืม
อย่างน้อยๆก็ต้องโดนแล้วล่ะตลอดชีวิตอย่างที่ผมบอก ศาลลงประหารใช่ไหมเพราะมันกระทำการหนึ่งเอาแบบบ้านๆเลยนะ
ครับ
คือมันทรมานเขา
อืม
สองมันจะทำเพื่อขู่เพื่อเข็นอะไรไม่รู้แต่ท่าทางมันนี่เอาจริงเลย
เพราะไข่แบบรัก
สาม
อืม
มึงเป็นเจ้าหน้าที่
อ่า
สี่อยู่บนโรงพัก
อืม
ห้ามึงกระทำการเกิน สี่ห้าคนเป็นหมู่
อืม
เป็นหมู่คณะ ถึงไอ้นี่มันจะค้ายาถึงไอ้นี่มันจะเป็นตัวข่มขืนมันจะเป็นอะไรแต่ก็อย่างที่บอกแล้วครับ
ครับ
ตำรวจไม่ใช่ศาลเตี้ยนี่ครับ
ใช่
ถูกไหมครับตำรวจไม่ใช่ศาลเตี้ยที่จะไปตัดสินเลยว่าไอ้นี่มันเลวมันผิด
อืม
มันก็ต้องไปสู้กันที่ศาล ตกลงมันอยู่พม่ามาจับได้ที่พม่าเอาตัวมันมานะผมว่ามีมีโอกาสที่มันจะ
อืม
โลหิตเป็นพิษนะ
อืม
นะ